เปิดของครับ ยี่ห้อนี้นะ ภาพกล่อง โอ้ แทบจะรับไม่ได้ครับ เยินมาก ช่วงมาที่ 4.4 ครับ ลาซาด้าครับ แกะดูข้างในครับ โอเค มีโลโก้ด้วยครับ เอ้ย อะไรไม่รู้ แหวน นี่มีประเก็นให้ด้วย ID แหวนสอง กิฟสอง นี่นึกว่าจะไม่มีกิฟ อ้าว กิฟหล่นซะงั้น กิฟมีอยู่นะ สองชิ้น สูบ งามไหม เคลือบมาไม่ค่อยจะเนียนเท่าไหร่นะครับ บาง เคลือบไม่หนานะ ตามราคาครับ ต้องลอง ต้องลอง ความแรง ความทนอีกทีนึง ดูแล้วไม่น่าจะทนเท่าไหร่ เคลือบมาบาง ลุยครับ ลองถอดประกอบ ลองกันเลย ดีไม่ดี เดี๋ยวรู้กันครับ จัดไปอย่าให้เสีย ยังไงก็ซื้อมาแล้ว ต้องลองครับ ลาซาด้า 4.4 ครับ เสื้อสูบราคาประหยัด สองพอร์ต อยากแรงครับ อยากแรงในราคาประหยัด สมคำล่ำลือไหม สองพอร์ตแรงแรง แต่ยี่ห้อท้องตลาดนะ ตัวนี้จะถอดลูก 46 2 พอร์ตออกนะครับ จะลองกับ 2 พอร์ต 5,200 ธรรมดานะครับ 2 พอร์ต 5,200 45 มิลนะครับ ตัวที่ใส่อยู่ปัจจุบันตัวนี้สี บอลนี่จะเป็นลูก 46 นะครับ โปรเจกต์ที่ต้องการเปลี่ยนนะครับ คืออยากลองครับ ระหว่าง ของธรรมดากับของ ที่ราคาแพงมันจะแตกต่างกันมากไหม เป็นแนวทางครับ ชุดเสื้อสูบตัวนี้ รวมส่งอยู่ประมาณ 300 ต้นๆครับ สำหรับตัวสีดำนะครับ ไม่ใช่ตัวกำลังถอดนะ ตัวสาร 5,200 2 พอร์ต 45 มิล ตัวที่จะประกอบใหม่นะครับ เอาชุดเดิมออกก่อน จะใช้อุปกรณ์เดิม ของเครื่องตัวนี้ทั้งหมดนะครับ เปลี่ยนเฉพาะเสื้อสูบครับ แล้วมาลองติดเครื่องฟังเสียงดู หลังจากประกอบเสร็จ ความแรงจะไปถึงไหน จะถึง เสื้อสูบตัวเดิมไหม หรือแรง ยังไงรอชมครับ ต้องรอชมอย่างเดียว ครับสำหรับมือใหม่นะครับ ถึงจุดนี้จะมีแหวน รองลูกปืนอยู่นะครับ2ตัวข้างใน ระวังหล่นเข้าไปในเครื่องนะครับ นี่เห็นไหมครับหล่นเข้าไปในเครื่องแล้ว ต้องเอาออกมาให้ได้นะครับ นี่มันจะอยู่ลักษณะนี้ จุดนี้นะครับก็ใส่กิ๊บล็อกเข้าไป ไว้หนึ่งข้างก่อนนะครับ เวลาเราใส่สลักจะได้ไม่ชนเลยครับ อีกข้างหนึ่งยังไม่ต้องใส่นะครับเพราะว่าเราจะใส่สลักเข้าไปก่อนเดี๋ยวค่อยล็อกใส่สลักเสร็จแล้ว อีกฝั่งหนึ่ง ครับเวลาใส่กิ๊บล็อกนะครับพยายามหมุนให้ลงร่องนะครับมีร่อง ให้พอดีนะครับลงร่องไปเลยเดี๋ยวกิ๊บล็อกหลุดนะครับงานเข้า ตอนนี้ก็ใส่แหวนนะครับ ตรงที่มันเว้าครับ ต้องขึ้นข้างบนนะครับ ตรง mark แล้วก็ใส่ตรง mark นะครับ จะมีเว้า สังเกตจะมีเว้าข้างบนข้างล่างนะครับ ช่อง mark ตรงนี้นะครับ ส่วนเว้าของแหวนต้องอยู่ จุด mark นะครับ สังเกตไหม โอเค จะบีครับ ล็อกแหวน ล็อกตัวนี้ ใช้ล็อก จะได้ไม่หลุด จะเหนียวความเหนียวจะอยู่ตรงนี้ เข้าไปเดี๋ยวงานเข้า ใส่เยอะนะครับไม่ดี ใส่พออยู่ ไม่ก็จะไม่หล่น สู้ๆครับตอนนี้ ลูกศรหันออกไปทางไอเสียนะครับ แต่ไม่สำคัญครับสำคัญที่จุด mark ครับ จุด mark ของแหวนนะ จุด mark นี้ต้องอยู่ฝั่งไอดีนะครับ สังเกตแค่จุด mark ครับต้องอยู่ฝั่งไอดีเท่านั้นนะครับ ใส่สลัก ใส่ไว้ โทษนะครับ ใส่ไว้เท่านี้พอนะ พอถึงตอนนี้ก็ใช้มือประคองลูกสูบด้วยนะครับแล้วก็กางนะครับไว้ เราจะพยายาม ใส่สลักให้มันตรงรูนะครับ ลองดูดีๆ ระวังแหวนอยู่ก้านสูบหล่นนะครับ จะให้ดีก็ใช้กระดาษทิชชู่ครับรองไว้ก่อน กันผิดพลาดกันแหวนหล่นกันกิ๊บล็อกตกนะครับ กาวทาประเก็นนะครับถ้าใครไม่มีก็ใช้จระบีแทนไปก่อนได้นะครับ ชั่วคราวได้ใช้แทนได้เหมือนกัน <coughs> แต่ถ้าให้ดีก็ใช้ กาวติดประเก็นโดยตรงเลยครับ พอถึงจุดนี้ก็จัดแหวนให้ตรงล็อกนะครับ แล้วค่อยยัดลูกสูบลง พยายามจัดแหวนนะครับ ค่อยๆดันลงนะครับ ถ้าไม่ลงก็ หมุนซ้ายหมุนขวาลูกสูบนะครับ ให้แหวนขยับเข้าร่องครับ ถ้าดันลงเลยนี่แหวนอาจหักได้นะครับ ก็ดูตรงร่องแหวนด้วยนะครับ ว่าห่างกันไหม ค่อยๆดันครับ ซ้ายขวา ไปเรื่อยๆครับ ประคองลูกสูบก้านสูบด้วยนะครับ ตัวนี้ก็ ดึงครับให้ ลูกสูบเสื้อสูบ เข้าร่องกันนะครับ จะได้อยู่จุดศูนย์กลางได้ <coughs> อัปเกรดน็อตสแตนเลสครับแหวนรองสปริงไปเลย เพื่ออนาคต จะได้ไม่คายครับ พวกเสื้อสูบแรงอัดสูงๆนี่น็อตคายครับ ถ้าใช้ของไม่ดี ใช้ไปสักระยะน็อตเสื้อสูบ จะถอนครับ ขนาดอัดกาวยังไม่อยู่ครับ เทคนิคของผมนะครับ เวลาขันน็อตเสื้อสูบครับ จะเอียง เครื่องนะครับน็อตจะได้ไม่หล่นครับ เอียงเครื่องแล้วก็ใส่นะครับ พอใส่เสร็จแล้ว ค่อยมาหมุนตรงๆครับ พอใส่ลงไปงั้นน็อตจะหล่นครับ เอียงเครื่องก่อน ค่อยขันน็อตเข้าไปในเครื่อง เสื้อสูบ เอียงครับ ตัวนี้ใส่ง่ายครับ จัดร่องแหวนลูกสูบครับตรงนี้ แล้วถึงจุดนี้แล้วก็ไขน็อตเข้าปกติครับ ตอนนี้ขันไม่ลงครับ น็อตคอลีดครับยาวตอนนี้เราต้องถอดน็อตคอลีดออกมาก่อน แล้วขันน็อตเสื้อสูบเข้าไป เดี๋ยวประกอบเสร็จทดสอบแรงอัดให้ดูนะครับ ว่าจะใช้ได้ไหม รอชมครับอีกสักครู่
ทดสอบเลยครับ ทดสอบเสร็จแล้ว
ถึงขั้นตอนนี้ก็ประกอบท่อไอเสียก่อนนะครับเดี๋ยวติดเครื่อง เดี๋ยวเสียงดังเกินนะครับ ประกอบท่อไอเสียก่อน
เสร็จแล้วนะ แรงอัดก็ประมาณนี้ เติมน้ำมันครับ อีกนิดนึงผ่านไปเลย ผ่านดู น้ำมันไม่เยอะนิดเดียว รอเครื่อง เคลียร์พื้นที่ก่อน
สองพอร์ตครับ 5,200 ร้อนติดง่ายไหม โอเคนะ
แรงอัดประมาณนี้ แรงอัดสู้ช้างแดงไม่ได้นะ
ถ้าหากใครชอบคลิปนี้นะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ